การวิจัย หนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญเพื่อการจัดการ ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของ สาม เรื่องด้วยกันครับ เป็นเครื่องมือที่สามารถสะท้อนภาพในอดีต สิ่งใดที่ทำดีทำไม่ดี สิ่งใดที่ควรปรับปรุงพัฒนา หรือสิ่งใดที่ต้องต่อยอด สถานการณ์ปัจจุบัน ว่าวันนี้เราทำในสิ่งที่เป็นปัจจุบันนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไร สะท้อนต่อคำตอบของการวิจัย และรวมไปถึงการพยากรณ์ในอนาคต นี่คือหนึ่งในเครื่องมือที่ดีครับ ที่จะทำให้องค์กรต่างๆ ก้าวข้าม อุปสรรค ประเด็นปัญหา หรือทิศทางการจัดการที่เกิดขึ้นได้ การทำการวิจัยเป็นการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สถิติข้อมูลนะครับ ในการเก็บเพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำที่ผ่านมาทำปัจจุบันหรือการหาคำตอบในอนาคตที่เหมาะสมที่สุดขององค์กรควรจะเป็นอย่างไร ถ้าองค์กรใดเริ่มใช้หรือมีนโยบายมีวัฒนธรรมองค์กรในการใช้งานวิจัยมาเป็นเครื่องมืออยู่เสมอ หรือแม้แต่กระทั่งบุคลากรเอง รู้จักการวิจัยตนเอง สิ่งใดที่เราเคยทำมาในอดีต ปัจจุบันเราทำอย่างไร และทิศทางต่อไปในอนาคตเราจะทำอย่างไร ถ้าเรามีนโยบาย มีทิศทาง มีแนวคิดที่จะใช้งานวิจัยอย่างต่อเนื่อง จะเป็นหนึ่งในการเตรียมการที่ดีพร้อมต่อการแข่งขัน ทั้งระดับบุคคล ระดับหน่วยงาน องค์กร แล้วก็การแข่งขันระดับโลกได้ครับ